สบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน พบกับ PANY Channel อีกแล้ว คือเก่าหั้นแหละเนาะ อากาศก็ร้อนคือเก่าพอมันยาม <laughs> เออ มื้อนี้ก็ถือว่าດົນละได้เนาะที่หนูบ่ได้มาเว้าแบบเล่าเรื่องอิหยังแบบเศรษฐกิจบ้านเมืองอิหยังสู่ฟังจั่งซี้หั้นนะ อืม มื้อนี้หนูเห็นหนูก็ โอ้ อยากมาเล่าสู่ฟังแบบ อยากมาเว้า อยากมาแชร์สู่ฟังหั้นนะ เออ พี่ๆหลายคนก็น่าจะติดตามข่าวอิหยังคือกันหั้นแหละเนาะ คือ อ่า สองมื้อก่อนนี้หนูหั้นไปส่งพี่น้องอยู่สนามบิน เออ ไปส่งพี่น้องอยู่สนามบินแล้วเห็นเนาะ เห็นคนลาวหลายคนแล้วใส่เสื้อคือกัน ใส่เสื้อคือกัน หนูก็ทำอิฐหั้นหนูก็บ่ได้สังเกต เรา เราบ่ได้สนใจเดะ เราบ่ได้ให้ความสนใจอิหยังก็เลยบ่ได้สังเกตอิหยังทั้งนั้น ก็เลยแบบ เออ บ่ได้สนใจอิหยัง มาละ อ่า บัดนี้คิดว่าเขาเจ้าไปลิ้นนำทัวร์ไปอิหยังนำทัวร์อิหยังซี้นะ จึงว่าใส่ ใส่เสื้อคือกันหลายแรงอิหยังซี้นะ ก็เลยบ่ได้เอะใจอิหยัง จนมามื้อนี้ อั่น เข้าโซเชียลแล้วเห็นแอปแอปหนึ่ง เพจหนึ่งซั้นดอก เพจหนึ่งเพิ่นโพสต์ว่า เออ พอดีเป็นภาพที่หนูเห็นเลย หนูจื่อได้หั้นนะ เออ เป็นภาพคนลาวที่ ที่จะ ที่กำลังจะ อ่า ไปเฮ็ดเวียกอยู่ประเทศอื่น อืม ประเทศอื่น แล้วหนูก็ อ้าว ป๊า แบบถ้าเห็น ถ้าเห็นอันนั้นหั้นนะ หลายเดะ หลายคนแรง คือในรูปก็หลาย แต่ตัว อั่น แต่ แต่ในถ้าเราไปเห็นในอันนั้นก็หลายกว่านั้นอีก ก็เลยแบบ อู้ มันหลายขนาดนี้พู้นบ่หั้นนะ เออ มันหลายขนาดนี้พู้นบ่ หนูก็แบบ หนูก็ไปอ่านความคิดเห็นของแต่ละคน เข้าไปอ่านความคิดเห็นของแต่ละคนนี่ ถ้าเทียบใส่ ถ้ามีร้อยเปอร์เซ็นต์ เกือบ เกือบเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์พู้นแหละไป ที่แบบไปทางเดียวกัน แบบคอมเมนต์ไปทางเดียวกัน คิดไปทางเดียวกันหั้นนะ เออ แต่ว่าหนูจะเว้าก่อนว่า อ่า ที่ว่าเพิ่น อั่น ถ่ายลง อั่น ที่ว่าคนลาว แรงงานลาวไปเฮ็ดเวียกอยู่ต่างประเทศอิหยังหั้นนะ ส่วนหลายเพิ่นจะไปถูกกฎหมาย เพิ่นจะไปนำ อั่น กรมแรงงานที่ถูกกฎหมาย ก่อนเพิ่นสิไปนี่เพิ่นก็มีการ อ่า เตรียมภาษาพื้นฐานว่าเราจะไปไสเพิ่นก็ให้เตรียมภาษาอยู่ประเทศนั้นอิหยังจั่งซี้นะ เออ ไปถูกกฎหมายอิหยังทุกอย่างเบิด ให้เตรียมภาษอกภาษา เพราะเรารู้พื้นฐานอิหยังแหละ แล้วก็ไปเรียนรู้ภาษาเอาเองเนาะ อืม แล้ว อั่น แล้ว อั่น ที่แบบว่า สิ สิว่าจั่งใดวะ เพิ่น เพิ่นเตรียม เพิ่นเตรียมอิหยังให้หั้นนะ แล้ว อั่น โอ๊ย หนูว่าสิว่าหยังหนูลืม เตรียมภาษา โอ๊ย หนูว่าสิว่าหยังหนูลืม เออ นั่นแหละ เพิ่นไปถูกกฎหมายแล้วก็เลย หนูก็เลย อื้อ ว่าหลักๆที่เพิ่นไปไสวะหั้นนะ หลักๆเพิ่นนั่น เพิ่นไปประเทศใด เพิ่นจะมีอยู่สามประเทศหลักๆที่เพิ่นจะไปคือ หนึ่งหั้นแม่นไทย เกาหลี แล้วก็ญี่ปุ่นที่เพิ่นไปหั้นนะ เออ นั่นแหละ หนูก็เลยว่า เออ ก็ถือว่าหลายแรงละ แล้วก็แบบบางเทื่อหั้นนะ อุ๊ย หนูลืมเอารูปให้เบิ่ง แล้ว อั่น การศึกษาบ้าน บ้าน บ้านหนูเด้อ ก็คือการศึกษาก็คือกัน คือการศึกษานี่ก็แม่น นักเรียนหลังจากเรียนจบแล้วนี่เพิ่นก็ไปเฮ็ดเวียกคือกันนะเพิ่นบ่ค่อยได้เรียนต่อแล้วก็แบบว่านักศึกษาก็ขาดเดะขาดบางโรงเรียนอันบางโรงเรียนนี่ก็แม่นได้ประกาศรับสมัครพนักเรียนซ้ำนักเรียนซ้ำพนักเรียนว่าซั้นเว้าผิดขอโทษขออภัยได้ประกาศรับสมัครนักเรียนเพราะว่าหยังนี่หนูจะเอารูปแรงงานให้เบิ่งพี่ๆหลายคนก็อาจจะเห็นแต่บางคนก็ยังบ่ได้เห็นรูปแรงงานที่เพิ่นท่าเตรียมขึ้นยนต์นี่รูปแรงงานเตรียมท่าขึ้นยนต์ <coughs> แล้วก็มีจะมีเพจแล้วแล้วบัดนี้นี่ต่างแขวงต่างแขวงอิหยังหั้นนะคือต่างแขวงนี่ก็ขึ้นมาเวียงเพื่อจะแบบว่ามาแล่นหนังสือมาแล่นเอกสารอิหยังกะเกียมไปหั้นนะคือคือหนูเคยเว้าไปก่อนหน้านี้หั้นแหละว่าการที่เราจะไปเฮ็ดเวียกอยู่ต่างประเทศนะบ่ได้ง่ายเลยบ่ได้ง่ายเลยเพราะว่าหนึ่งหลักๆต้องมีทุนให้ตัวเองเพราะว่าหยังค่าปี้ยนต์ค่าแบบค่าเดินทางค่ากินค่าอยู่ซั่วเราสิแบบเข้าที่เข้าทางเราต้องได้ใช้เงินเราเองก่อนแม่นบ่เพื่อจะได้เงินเดือนจากนั้นแม่นบ่เออนั่นแหละแบบบางคนหั้นนะก็ยืมเดะบางคนก็ยืมมาก่อนเพื่อให้ตัวเองนะออกจากจุดนี้หั้นนะให้ตัวเองออกจากจุดนี้แล้วจึงหาเงินใช้หนี้แม่นบ่บางคนผู้ผู้บ่มีก็คือบ่มีแต่ถ้าผู้พอมีแหน่หั้นนะเพิ่นก็เอาทุนตัวเองเพื่อจะแล้วก็จึงเก็บใหม่แบบไปเฮ็ดเวียกแล้วก็จึงเก็บใหม่นำหลังจั่งซี้นะเนาะเออคือแบบหนึ่งในหั้นนะหนูหั้นนะก็ยังอยากไปเดะบ่แม่นว่าบ่อยากไปแต่ว่าคือว่าแหละเราเองเราเองนี่แหละบ่บ่บ่ได้มีปัญหาอิหยังเลยหนูเองที่ยังบ่ได้แบบว่าที่อยากไปแท้ๆถ้าไปหนูก็คือสิไปศึกษาหนูก็คือสิไปผ่านอันนั้นหั้นนะแล้วแล้วบัดนี้มีอันนี้จะเว้าเว้าในอั่นในกรณีบางคนเนาะบางบางคนบางกลุ่มที่เขาเจ้าบ่มีแท้ๆแล้วเขาเจ้าคิดว่าแบบบางคนบางกลุ่มที่เขาเจ้าบ่มีเขาเจ้ายังเว้าเดะว่าถ้าว่าไปแล้วแบบเป็นผีน้อยนะเขาเจ้าก็สิไปหั้นนะเบิ่งแหมความแบบว่าความแบบบางคนเนาะก็บ่ติอันนี้หนูจะอันนี้จะบ่แม่นว่าโลกสวยจะบ่ได้เข้าข้างคนคิดว่าจะไปเป็นผีน้อยแล้วดีหรืออิหยังเลยใดแต่ในในหนูคิดในมุมกว้างๆหั้นนะเราบ่ได้อยู่ในจุดเขาเจ้าเราน่าจะบ่รู้หั้นนะว่าเออแบบเขาเจ้าคิดจั่งใดคือแบบเออเป็นผีน้อยก็ยอมทั้งๆที่มันก็ผิดกฎหมายเนาะบ่แม่นว่ามันถูกกฎหมายแล้วบัดนี้คือคืออั่นคือบางคนนี่เรียนนะจบแต่ ม. เจ็ดเลือกที่จะบ่เรียนต่อเพราะว่าจะไปเฮ็ดเวียกเพราะว่าหยังเศรษฐกิจบ้านเมืองในตอนนี้หั้นนะเราก็บ่รู้คือหนูนี่คันถ้าถ้าถ้ามีคนอื่นมาถามหนูว่าอีกโดนบ่เศรษฐกิจจึงบ่เป็นแบบนี้นะมันก็บ่สามารถตอบได้บ่สามารถตอบได้เลยว่ามันยังสิเป็นจั่งซี้นะอีกจักกี่ปีอีกจักกี่ปีและอีกโดนปานใดมันจึงจะดีขึ้นจั่งซี้หั้นนะคือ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 ที่หนูเห็นปัจจุบันนี้เลยนี่ ไผที่เฮ็ดกิจการเป็นของตัวเอง ปิดกิจการไปน่ะก็หลายคนเติบแล้วเดะ หลายร้านหลายคนเติบ แต่ว่าถ้าไผยังอยู่ได้ก็ถือว่าดี ก็ ก็บริหารไปต่อ อืม ถ้าผู้บ่ได้ก็แค่ปิด แล้วก็ไปหาเฮ็ดอันใหม่ แล้ว อั่น บัดนี้เนาะ คือเป็นหยังหลายคนจะ เออ เป็นหยังคือไปจั่งซั้นจั่งซี้นะ หนึ่ง ค่าแรงงานต่ำ ค่าครองชีพมันสูง ก็เลยต้องได้ไป บัดนี้คือผู้ใดที่แบบว่ามีภาระหลาย ลูกหลาน พ่อแม่ต้องได้เบิ่งแยง หรือว่าถึงสิบ่มีภาระนะ ตัวเองน่ะมันต้องให้กุ้มตัวเองน่ะ มันก็ต้องได้ไป เพราะว่าหยัง แต่กี้น่ะ เวียกมันหาง่าย แล้วก็เวียกเลือกคน เพราะว่าเศรษฐกิจมันบ่ได้เป็นแบบนี้ บ่ได้เงินเฟ้อ บ่ได้แบบข้าวยากหมากแพงจั่งซี้นะ เออ มันก็ธรรมดา เขาเจ้าก็ดำเนินได้ อาจจะมีแหน่ อาจจะมีไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยแหน่ก็มี แต่ก็บ่หลายเท่าเดี๋ยวนี้แม่นบ่ แต่ถ้ามาเทียบใส่เดี๋ยวนี้ถือว่าหลายแรงเลย หลายแรง แล้ว อั่น ที่ ที่อิหยังเกาะ ที่เขาเจ้าจะไปเนาะ หลักหลักเลยคือ ค่าน้ำมันก็ขึ้น ค่าไฟก็ขึ้น บัดนี้ เอ้า กินอยู่ ข้าวของเครื่องใช้ขึ้นเบิด ขึ้นเบิดเลย บ่มีตัวใดที่แบบว่าจะบ่ขึ้น ขึ้นเบิด อ่า คืออยู่ลาวเนาะ ตอนอยู่ลาวนี่ ซาปกติที่ว่าบ่ บ่ อั่น อยู่ลาวซาปกติที่บ่มี บ่มีเศรษฐกิจแบบนี้หั้นนะ ไข่หน่วยหนึ่ง หน่วยหนึ่งนี่แม่นพันกีบ หนึ่งพันกีบ หนึ่งพันกีบเด้อ หนู หนูสิไล่เรตแต่กี้เด้อ เรต เรตแต่มันเงินบ่เฟ้อ หนึ่งพันกีบ หนึ่งพันกีบนี่ต้องมาหารให้เนาะ สองห้าศูนย์ซะแต่กี้ โอ๊ย หมา สี่บาท หน่วยละสี่บาทแต่กี้ใด เดี๋ยวนี้น่ะบ่ได้แล้วเดะหน่วยละสี่บาท เดี๋ยวนี้หั้นแม่น อ่า พลอย อั่น เดี๋ยวนี้หั้นหน่วย หน่วยสองพันเดะเนาะ หน่วย สองหน่วยห้าพันเดี๋ยวนี้ อ่ะ หนูสิไล่สองหน่วยห้าพัน ห้าพันหารให้เรตปัจจุบันเลยเดะ อันนี้หนูไล่เรตต่ำ เพราะว่าหนูบ่รู้ว่ามื้อนี้หั้นเรตเท่าใด หก หนูสิเอาเป็นหกห้าห้าซะอะ สองหน่วยเจ็ดบาท เดี๋ยวนี้นะ บ่รวมหมี่ บ่รวมอิหยัง โอ้ เครื่องของเครื่องใช้มัน มันเฟ้อแรง มันขึ้นสูง มันก็บ่ไหว บางคนก็บ่ไหว ก็ต้องได้ไปเฮ็ดเวียกต่างถิ่นต่างฐาน เพื่อสิบัดนี้ สั่วสิได้ไปแม่นบ่ มันต้องมีทุนส่งตัวเอง คือ คือ อั่น มีพี่คนหนึ่งเพิ่นเคยบอกหนูว่า อ่า บางคนที่หนูเว้าไปเนาะ เพิ่นบ่เข้าใจว่า เออ ยัง ยังบ่เข้าใจอยู่ดีว่าเป็นหยังคนลาวจึงพยายามไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทย หลักหลักเลยแม่นอยู่ไทย เออ เลาตั้งคำถามมาแบบนี้อยู่ อ่า ที่หนูเคย หนูเคย อั่น อ่านอยู่ แต่มีพี่คนหนึ่งไปตอบแทนก็คือเลาว่า การที่สิไปเฮ็ดเวียกอยู่ อ่า ต่างประเทศหั้นนะ ที่บ่แม่นไทยก็คือแบบเกาหลี ญี่ปุ่น อเมริกา อิหยัง สิงคโปร์ อิหยังก็ว่าไปนี่ เพราะว่าหนึ่งมา ค่าไปมามันมันแพงกว่า สอง ภาษาสื่อสาร ถ้าเราเป็นคนบ่ได้ภาษาน่ะมันจะดำเนินชีวิตน่ะยาก บ่คืออยู่ไทยภาษาใกล้เคียง อยู่ไทยนี่ภาษาใกล้เคียงถึงสิอ่านบ่ได้เรายังฟังเข้าใจเรายังเว้าเป็นแม่นบ่เออมันมันยังเอาตัวรอดได้ได้อยู่ไทยน่ะบัดนี้มันใกล้บ้านเราเอกเออมันเอกว่าซั้นมันใกล้บ้านเราอีกจั่งซี้หั้นน่ะอืมมันก็เลยแบบ เขาเจ้าก็ต้องเลือกไปบ่อนที่มันรู้สึกว่าเออถ้าอันแบบว่ามันบ่เหนือบ่ากว่าแรงเขาเจ้าก็ไปบ่อนมันใกล้จั่งซี้นะดีกว่าเพราะว่าก็บ่ ก็ถือว่าเป็นหนี้บ่หลายซะเอ้าเนาะถือว่าเป็นหนี้บ่หลายเพราะว่าอันนี้อันนี้ถ้าหนูจื่อบ่ผิดหรือว่าหนูหนูฟังบ่ผิดเด้อ เฮ็ดบัตรเดี๋ยวนี้เท่าใดจักหมื่นวะอ่า เฮ็ดบัตร เฮ็ดบัตรหยังเกาะ เอ็ม โอ ยู บ่เพิ่นว่าอ่า สองหมื่น หมื่นห้าบ่หรือสองหมื่นปลายอิหยังนี่แหละแม่นบ่มันก็ถามว่าหลายบ่เออก็หลายแต่ถามว่าอั่น บ่หลายบ่น้อยว่าซี้ซะมันก็ยังไคก่อน เราไปต่างประเทศที่ต้องยนต์บ่ต้องนั่นต้องนี่ภาษาอิหยังก็บ่ได้อีกน่ะมันยากต่างกันเออแล้วบัดนี้เราก็บ่รู้ว่าเออแต่ละคนหั้นน่ะมีภาระหนักแรงหลายส่ำใดเขาเจ้าจึงเลือกที่จะไปใกล้ไปไกลอิหยังแม่นบ่นั่นแหละแล้วบัดนี้ แบบ เลือกไปใกล้ไปไกลก็คือ หลักหลักปัจจัยหลักคือเฮ็ดจั่งใดมันสิอยู่รอดเฮ็ดจั่งใดมันสิแบบดีขึ้นกว่านี้เพราะว่าเศรษฐกิจแฮ่งอั่นสิเว้าจั่งใดเศรษฐกิจแฮ่งเป็นแบบนี้ อยู่จั่งซี้มันก็สิได้ส่ำนี้บางคนน่ะที่บางเทื่อเขาเจ้าก็เมื่อยเฮ็ดเวียกนะแต่ออกเวียกบ่ได้ญ้อนหยังมันต้องใช้จ่ายในแต่ละมื้อเงินมันต้องใช้จ่ายในแต่ละมื้อถึงสิแบบว่าบ่มีทอนบ่มีเก็บแต่มันก็ยังพอได้ใช้จ่ายในแต่ละวันหั้นนะอันนี้มันโอ้แบบ มัน มันมันเศรษฐกิจมันเฟ้อแรงว่าซี้ซะคือคือเว้าเรื่องหลักหลักเลยบ่ต้องไปเบิ่งอื่นไกลอิหยังเด้อหนูบ่รู้ว่าพี่พี่ที่แบบฟังหนูหรือหรือเบิ่งหนูอยู่เนี่ยผ่านมาหั้นน่ะเป็นจั่งใดคือช่วงหนูนี่นะเว้ามาแล้วโคตรท้อใจหรือว่าน้อยใจเลยเดะเพราะว่าหยังรู้บ่ กำลังสิเป็นวัยรุ่นที่แบบว่าออกมาหาเงินเองโดยที่แบบว่าออกมา เช่าห้องอยู่ว่าซี้ซะ โควิดรอบแรกก็แม่นหนู แบบยุคยุคพวกหนูหั้นนะโควิดรอบแรก มารอบสองรอบสองคิดว่าสิเซาคิดว่าเออสิเซาละสิอันนั้นละ รู้บ่รอบสองแบบตอนมันจางจางไปหั้นนะ หนูหั้นนะเห็นเห็นว่าอั่น <laughs> ดื้อแบบนี้หรือว่าเป็นจั่งซี้นะเคยเปิดร้านอั่น ร้านซี้นดาดใดร้านหมูกระทะน้อยน้อยดอกน้อยน้อยแคมทางมีมีห้าหกโต๊ะให้นั่งอิหยังซี้นะแคมทาง โควิดมาได้ปิดกำลังสิไปได้ดีเลยได้ปิด ปิดมารอบสาม รอบสามคือแย่แรงแบบ โอ้โหดแรงรอบสามนี่ทุกอย่างแบบเงินก็เริ่มขึ้นอิหยังก็เริ่มขึ้นก็ก็คิดว่าเออมันคือสิบ่ขึ้นบ่หลายเนาะคือสิขึ้นบ่หลายดอกจากตอนนั้นแม่นเรตเงินแม่นสามศูนย์ศูนย์บ่ตอนนั้นถ้าจื่อบ่ผิดประมาณสามศูนย์ศูนย์นี่แหละอืม แล้วก็คิดว่าเออพอดีโควิดรอบที่สามวิดไป คิดว่าเออ เศรษฐกิจทุกอย่างอิหยังทุกอย่างคือสิกลับมาคืนได้คืนแบบว่าคือสิหาเงินได้คือเก่าปกติแล้วแหละแม่นบ่ มาเงินเฟ้อบัดนี้โอ้ยพี่ๆเอ้ยเงินเฟ้อนี่ จากแต่กี้นะขายเครื่องได้หลายหั้นนะ ก็ม่วนเดี๋ยวนี้หั้นนะ ขายได้ก็บ่กุ้มอีหลีใดเพราะว่า ข้าวของเครื่องแพงซ้ำบ่หนำเครื่องที่เราเอามาขายนี่บางบางอย่างเนาะบางชิ้นบางอย่างเราได้นำเข้าหั้นนะ เรตเงินนี่ทั้งเรตเงิน บาทเรตเงินหยวนเรตเงิน เหรียญอิหยังซี้นะโอ้มัน ลื่นกันไปลื่นกันมาจั่งซี้นะโอ้หลายแรง มันมันหลายแรงมัน มันต้องแบบว่า ปัจจุบันนี้นะหนูเห็นหลายคนที่แบบอุกใจที่บ่มีเงินเก็บหั้นนะ หนูบอกเลยบ่ต้องอุกใจที่บ่มีเงินเก็บ ผ่านไปในแต่ละมื้อให้มันได้นะถือว่าดีสุดแล้วบ่เป็นหนี้บ่เป็นสินในปัจจุบันในตอนนี้นะถือว่าดีสุดแล้วเพราะว่าหยังถ้าเป็นหนี้ในตอนนี้หั้นนะหนูบอกเลย ตายอย่างเดียวอีหลีใดถ้าเป็นหนี้ตอนนี้คือตายอย่างเดียวนี่คืออั่น เราเป็นหนี้นี่ ข้าวยากหมากแพงที่สิมาหมุนเงินบางคนนี่เอ้าดาวน์รถดาวน์เรือนดาวน์ดินทุกอย่างอิหยังนะได้บางคนก็ผ่อนออกไปต่อบ่ได้อิหยังบ่ได้ญ้อนหยังญ้อน คือเรารู้กันแม่นบ่เงินเฟ้อคำเดียวเลยก็คือเงินเฟ้อเอ้า บ่ได้ไปต่อบ่ได้บางคนบอกว่าหาได้ร้อยหนึ่งเก็บเจ็ดสิบ เออแม่นหาได้ร้อยหนึ่งจ่ายเจ็ดสิบเก็บสามสิบ ล้มก็บ่ตายเจ็บก็เจ็บบ่โดนว่าซั้น หนูบอกเลยปัจจุบันนี้นะถึงบ่ล้มก็เกือบตาย <laughs> อีหลีใด อีหลีแรงแล้วอั่นเว้าเรื่องเว้าแล้วก็บ่แล้วเว้ากลับคืนเนาะกลับคืน ที่ว่าอั่น เห็นเขาเจ้าอั่นไปเฮ็ดเวียกอยู่ต่างแขวงเด้อหนูหนูเห็นหลายคนออกความคิดเห็นหนูสิอ่านให้ฟังคร่าวๆซะ คืออั่นบางคนนี่เพิ่นก็บอกว่า แบบ อยู่ อยู่ก็ อยู่ก็ส่ำนี้ไปก็บ่รู้ว่าสิได้ดีบ่แต่ก็เสี่ยงก็ดีก่อนหั้นนะเออเสี่ยงเสี่ยงไปก็ดีก่อนดีก่อนหลายเลยนี่แหละเพิ่นก็บอกอีกว่า อั่น มันเฮ็ดให้หลังจากที่ภาพภาพภาพหลังจากที่ภาพแรงงานลาวแพร่ออกไปหั้นนะในในโซเชียลหั้นนะ คนลาวหลายคนเลย ทักเข้าไปเพจเพจนั้นเพื่อจะขอแบบขอข้อมูลหรือว่าขอบริษัทว่าแบบบริษัทใดที่แบบนำพาไปได้อิหยังหั้นนะและหนูก็ไปอ่านมาเอออู้หลายคนแรงที่แบบต้องการไปเฮ็ดเวียกอยู่บ่อนอื่นหลายคนแล้วอั่น แล้วจุดพีกอยู่ที่ว่า มีสองผัวเมียคู่หนึ่ง เลาไปนำกัน เลาไปนำกันเสังเรียนเกียมเกียมภาษาเกียมอิหยังเอกสารอิหยังผ่านเบิดเดะอยู่นี่นะสองผัวเมียผ่านเบิดจนไปฮอดเกาหลีแล้วจนไปฮอดเกาหลีแล้วอั่น ตม. บ่ผ่าน ตม. ญ้อนว่า อั่น ตม. เพิ่นกวดแล้วเห็นเป็น เป็นแบบผัวเมียกัน นามสกุลเดียวกัน แล้วเขาเจ้าบ่ให้ผ่าน หนูก็บ่รู้เหตุผล เขาเจ้าบอกแต่ส่ำนี้หั้นนะ ว่าเป็นตาอีตนสองผัวเมียนี้แรง คนที่ใน คนที่ไปเที่ยวเดียวกับเลานะผ่านเบิด ยังแต่สองผัวเมียนั้นที่บ่ผ่าน ก็บ่เข้าใจว่าเขาเจ้าเห็นเป็นนามสกุลเดียวกัน แล้วแบบเป็นผัวเมียกัน เป็นหยังเขาเจ้าคือบ่ให้ผ่านหั้นนะ เพราะว่าเขาเจ้าบ่ได้บอกรายละเอียดว่าเป็นหยัง เขาเจ้าบอกแต่ส่ำนี้ เออ หั้นแหละ แบบขนาดข้ามไปฮอดพู้นแล้วนะยังบ่ผ่าน มันเสี่ยงแรงเดะ หนูยังย้านนะ หนูยังคิดว่าเฮ็ดจั่งใดมันจึ่งสิผ่าน แต่ก็คือเราเคยติดตามข่าวมาหลายหลายอันนะ แบบก่อนเราจะผ่าน ตม. นะคือยากแรงเนาะ แบบยากแรงยากอีหลี บาง บางคนนะเพิ่นก็เอิ้นไปสัมภาษณ์อิหยังหั้นนะ หนู หนูเบิ่งเบิ่งแหน่ตัวอันผ่าน ตม. อิหยังนะ บาง มันจะมีผู้ชายคนหนึ่งบ่อยู่เกาหลีนี่แหละ ถ้าหนูจื่อบ่ผิดเด้อข่าวตัวนี้ ผู้ชายคนหนึ่งอยู่เกาหลี เลา เลาไปรับแรงงานไทยนี่แหละ แต่ละคนเราจะสังเกตเบิ่งว่าผู้ใดลงยนต์มาแล้วท่าอยู่ไสหั้นนะ แล้วมันจะมีบางคนที่บ่รู้แล้วไปท่าอยู่บ่อนอัน บ่อน บ่อน บ่อนตั่งที่ว่าเขาเจ้านั่งหั้นนะ เออ เลาจะย่างไปบอกแบบ เลาจะย่างไปบอกว่า เออ บ่อนแบบจั่งใดได้ข้ามมาแล้ว ตม. บ่เอิ้นแล้วนะ ให้รีบย่างออกไปนอก บ่ต้องมานั่งอยู่นี่ เพราะว่าตอ ถ้า ตม. แนมเห็นน่ะเขาเจ้าจะเอิ้นเราไป บางเทื่อเราเสี่ยงกับการที่บ่ผ่านซ้ำอิหยังจั่งซี้หั้นนะ หนูบอกเลย โอ้ ขนาดคิดว่าสิไปนี่ยังคิดเรื่องเงินเรื่องคำ สั่วไปฮอดแล้วยังมาคิดเรื่องผ่าน ตม. อีกนะ หนู โอ๊ย แล้วถ้าวิดละ เออ อันนี้ก็ผ่าน ตม. ก็ผ่านนะ คือสิปานยกภูเขาออกจากเอิกพู้นแหละหนูว่า แท้ใด หนูนะเข้าใจเบิดเลยว่าคนที่ไปแบบ เออ ไปต่างบ้านต่างเมืองอิหยังนะ อิหยังหั้นนะ แบบจำเป็นต้องได้ไป เพราะว่าคือเรารู้กันหั้นแหละเนาะว่ามันต้องสู้ มันต้องสู้ เพราะเศรษฐกิจแบบนี้มันต้องสู้แรง ถ้าว่าหนูมีโอกาสหนูก็คือสิได้ไป หนูก็คือสิไปหั้นแหละ ไป ว่าตอนนี้มันก็ เออ มันยัง มันยังบ่เว้าดอก <laughs> บ่เว้าดอก จั่งใดก็สิเว้าอีกละ ก็บ่เห็นไปจักเทื่อจั่งซี้หั้นนะ เออ ถ้าฮอดมื้ออาจจะได้ไปก็มี อาจจะบ่ได้ไปก็มี เรายังแนมบ่เห็นอนาคตเนาะ บ่อยากเว้าไปก่อน จักหน่อยพี่พี่สิว่า เออ เห็นเว้าหลายเทื่อแล้วคือยังบ่นั่นบ่นี่ เพราะมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน มันก็หลายขั้นตอนจั่งซี้นะ เราสิเว้าก่อนก็ ก็บ่ได้ นั่นแหละ แล้วก็คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย หนูก็อยากฝากที่ว่า ถ้าพี่พี่คนใดหรือว่าบ่ว่าแต่คนลาว คนไทย คนต่างประเทศ อยู่ต่างบ้านต่างเมืองอิหยังนะ ถ้าว่าเฮ็ดเวียกอยู่หรือว่าเมื่อยนะ เราอาจจะบ่รู้จักกันหยังดอก แต่หนูอยากบอกว่า เออ สู้สู้เด้อ แบบว่าสู้สู้เด้อ แบบเพื่ออนาคตเราเอง บ่ได้เพื่อไผดอกเนาะ เออ สู้สู้เมื่อยก็อดเอา เฮ็ดเวียกมันก็มีเมื่อยแหน่น้อยหนึ่ง แต่ถ้าว่าไปเฮ็ดอยู่ต่างประเทศก็ถือซะว่าเฮ็ดเวียกไปนำ แล้วก็ไปเจอบ่อนที่ จั่งใด บ่อนสวยบ่อนงามบ่อนที่เจริญไปนำจั่งซี้หั้นนะ เออ นั่นแหละ ก็อยากฝากว่าสู้สู้อดเอา เดี๋ยวก็มีเก็บมีทอน ค่อยค่อยเฮ็ดไปก็มีเก็บมีทอน ผู้ใดที่ไปก่อนก็โชคดี ผู้ใดที่ยังอยู่ได้ก็อยู่ต่อ ผู้ใดอยู่บ่ได้ก็เริ่มนำก้นไป <laughs> ซะ นั่นแหละ หนูก็บ่ได้มีหยังหลาย ก็ ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามหนูแหน่เด้อแล้วก็อันใดที่หนูเว้าบ่ละเอียดหนูจะแจ้งอิหยังที่บ่ชัดเจนคำถ้อยคำใดที่บ่ชัดเจนก็ขอโทษขออภัยนำเด้อผู้ใดหรือว่าผู้ใดมีความคิดเห็นเพิ่มเติมว่าเออแบบมันเป็นจั่งซั้นจั่งซี้คอมเมนต์ไว้ได้เลยเด้อแล้วหนูจะไปอ่านสำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายมีแต่ว่าไปก่อนเด้อบ๊ายบาย